โอ้ เว้ยแม่นอีก เฮ้ย เว้ยเชือกขาดอีกเว้ย
เชือกขาด
ว่าเชือกมาน้ำหวานหนักเลย
นี่ครับน้ำหวานครับ หัวน้ำครับหัวน้ำ ลังนะครับ
น้ำหวาน เชือกมันหนักไม่พอ โอ้โห เฮ้ยนี่โยนมีดไว้ไงวะ ได้บาทนะ
เอาถือออกไปเลยเปล่า
ถือออกไปเลย ถือออกไปเลย
นี่นะครับน้ำหวาน
เออ ออกก่อน
เอาไปไง
อุ้ย โอ้ก็ที่ผมเนี่ย ที่อุ้ย
หกอ่ะ หกเป็นกลมเลยไง
เดี๋ยวคัดน้ำหวานมาให้
นี่ครับไปดูพี่เขาตีมานะครับเรามาไม่ทันนะครับ
เออไปถามดิ
น้ำหวานก็เยอะเหมือนกันครับ เยอะ
ไม่อยู่แล้วกูไปล้นจุดครบตายหลังนั่น
เยอะ น้ำหวานก็เยอะครับ
มันไม่ไปวะ
ไปคัดน้ำหวาน
ฮะ
ไม่ไปแล้วก็ม้วนอยู่นั่นแหละ
นี่ก็
ไอ้เหี้ยทุกที่มันไปนี่หว่า
นี่ลังมันนะครับ
เว้ยครบไม่มีขวัญเลย
ร่วง
ฮะ มีขวัญป่ะ พอก่อน
จับให้ดีนะ
พอก่อนพอก่อนที่อ่ะ แล้วก็ จับดิ อะไรเฮ้ยมึงกินรังผึ้งเปล่า ฮะ
ไข่
ไงเนี่ยกูไปตีกูเพิ่งมาเนี่ย
ได้หลายขวดแล้วมั้ง
จับไว้จับไว้
ฮะ ได้เยอะอยู่
เอ๊ะจับให้ดีดิเอ้า
ก็กูลาครึ่งวันนะวันเนี้ย
จับให้ดี
กูกำลังน้ำหวานใส่ขวดอยู่
ไข่เนี่ย
เอ้าเจ็บหายจะไปอะไรต้องพรุ่งนี้ไงแล้วมึงจะมาเอาเย็นนี้เหรอ
เมื่อมาเอาหมดจับให้ดีดิ
เดี๋ยวรูดออกกันดิ
มึงรูดไม่ได้รักมึงต้องทีเดียวเลย
ฮะ มึงจะมาเอาเย็นนี้ได้ไง
โอ้โหคุยแล้ว
เออมึงก็ขี่มา
บีบเลยอ่ะ
เออ เออ เฮ้ยไอตัวอ่อนมันมีมันจะไอ้นั่นง่ายใช่ไหม
ของมันจะเสียนะ
เออ
ไม่เป็นไร
อ้าวไม่เชื่อกูแก
โอ้โหลองเขาแล้ว นั่นนะสมมติแล้วทะลุผ้า
ตอนตีไม่โดนมาโดนตอนนี้
เออ
มึงไปซักยังอ่ะ
เอ้ยตากแล้วตากไว้แล้ว
เฮ้ยอันนี้มันก็ไม่ค่อยรั่วว่ะ
ไม่เอาจับไปดี ทีเดียวเลยงั้นมึงบวมตายเลยเนี่ย
น้ำหวานก่อนไปเลย
ในนั้นปล่อยมันก่อนเดี๋ยวมึงก็
ชิบหายกรีดนี่โฟ
อ่ะ ปล่อยมันเดียวชิบหาย
ไห ลลงมาเห็นไหมบ้าน
ใช่
ว้าเลยเอาเลยบีบเลยอ่ะ
เออ
ไปเที่ยว โอ้ยไอ้ เหี้ยรอขวดเลยว่ะ
ไงเมื่อกี้
เนี่ยเดี๋ยวเพิ่งแพ้เนี่ยตะขาบอ่ะเพิ่งจะเดินดีเนี่ย โอ้โห ต่อยยับเลย
ต้องเอาทัพพีมากด นะ
ใช่ไม่งั้นมันต่อย
โอ้โหตัวมันเต็มหมดเลยเนี่ย
ขวดหนึ่งได้ไหมนะหรือเกิน
กว่า วันละกี่ขวด ขวด เอาไปให้ไอ้เจ้าของอะไรวะเจ้าของของ ให้เจ้าทม แบ่งก็จะทม เจ้าของต้นไม้
เจ้าของ
บางทีบางบ้านก็ไม่ให้ตีนะ
ต้องอันนี้เขาเรียกไปตีไง
เขาบอกให้ไปตี ถ้าเป็นเจ้าของที่เขาไม่ให้ตียักไปเจ้าของ
ใส่น้ำหวานเยอะเลย
เนี่ย
เทใส่ขวด
เออก็ล้างสิพ่อ
ไปนะเอา
แล้วลูกไปไหน
ไว้ฝึกไฟ
ฮะ
อันนี้ขวดหนึ่งก็เต็มแล้วนะครับเหลือ
โอ้โหแฝงเชือกขาดอะล่วง ติด
สองขวดได้ไหมเนี่ย
ไม่อยู่วะ
เนี่ย
เดี๋ยวเด็กกำลังล้างอีกขวดนะ
เนี่ยยังไม่ได้ขั้นเลยนะ
ใช่
ลองดิ
อะไรเอาสิ
เนี่ยนะ
ยินเลย
จะเสียไหมพอมันมีน้ำ
ออกมาถึงตัวอ่อนมาแล้วนะ
ไม่เสีย
โหไอ้นั่นมัน
โอ้โหความใหม่ สลัดอีก แต่เราแล้วไม่เป็นไรละแต่ไอ้น้ำนี่ไม่ได้เลย
สองขวด
ไปเอามือเนี่ยจับ
เฮ้ย มันเหม็นฟละบินซินเนี่ย
แล้วใครเอาไปใส่วะ
ไอ้หนุ่ยอะดิ
ดี
หาย
ไอ้ชิบหายของอยู่อย่างงี้เอาไปใส่บินซินเอาไปใส่
นี่ก็บินซิน
ใช่เหรอ
ใช่
ของขวดไหนวะ
เรา ลองดมดิ
เอาไปล้าง
ใช่ไหม
อันนั้น
ไม่ต้องล้างแล้วงั้นอ่ะ
หาเราไม่เป็นไรไง
เราไม่เป็นไรเอาลิ้น ให้เตี่ยนะเอาให้เตี่ยกูเอาแค่นี้แหละกลมเดียว
เอาไปดูกรอกเองนั้นน่ะ
เดี๋ยวเต้
เดี๋ยวไอ้นั้นก่อนดิ
เอ๊
เอาไปให้จะทม
ไข่เปล่าดมก่อนพ่อมึงไอ้งุย
นี้หนึ่ง กลมนะครับ
อย่านำขวดดิ
ขวดใหญ่
ไหนอะ
2 ขวด
มีน้ำขวดเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันขวด
ยังเหลืออีก
เด็กๆนี่
ไอ้เบนซินอยู่แล้ววะเนี่ย
ขวดบินซิน
หน่อยหนึ่ง
ไอ้ใครมันเอาไปใส่เบนซินใส่อะไรวะ
นี่เหลือก้อนยังไม่ได้บิด
รัด กินนะกินเฮ้ย
ฮะ